ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นกสิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขุนหาญค่ะ มื้อนี้ก็มานำกันกับน้องน้ำมาสองคนเนาะค่ะเนาะ มาตอนกลางวันสองคน ก็เป็นงวดของวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะ กะสิพามาตามต่อขอโชคขอลาภดีดีค่ะท่านผู้ชม ลมเย็นสบาย กะมีแดดอยู่ แดดแต่ว่าก็ลมลมเย็นเย็นค่ะท่านผู้ชมอยู่สถานที่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่ กะมี เอฟ ซี เดินทางมากราบไหว้ ขอพรกับปู่เรื่อยๆเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็หาแนวทางเนาะค่ะเนาะไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน วันนี้ส่วนไผมาก็บ่มีผู้มาจ้าคน ส่วนหนุ่มอามหนุ่มอามก็ไปธุระเนาะค่ะเนาะมาวินเพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นก็คือน้องน้ำกับป้าต๋อยก็เลยได้มากันสองคนค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะไปขอโชคขอลาภไปเตรียมของกราบไหว้กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ ไปค่ะค่ะ ไปเนาะค่ะบรรยากาศยามกลางเว็นนี่ก็ร่มเย็นสบาย แต่ว่า มี เอฟ ซี เพิ่นได้เดินทางมาจาก ทางใดก็บ่จักเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรา เข้าไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเพิ่นได้เดินทางมาจากไส มื้อนี้ก็มารถหนุ่มอามเนาะค่ะเนาะยืมรถหนุ่มอามมา มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ แต่ว่าศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆเนาะค่ะเอา นี่เนาะอีหยังเนี่ยนี่ สร้างถวายศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ อ๋อเนี่ยคุณวาสนา รัตนาสุขเนาะค่ะเนาะนี่ สำหรับหม่องนี้เนาะค่ะพื้นหม่องนี้เพิ่นมาเท นี่ล็อกนี้เนาะค่ะล็อกที่มีต้นไม้ เพิ่นมาเทเสริม แล้วรางวัลที่หนึ่งเพิ่นมาถ่าอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิส่องทะเบียนรถให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่ มักสิมาตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศรอบๆแต่ว่าบรรยากาศดีดีลมเย็น เนาะค่ะ ต้นว่า รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเพิ่นมาถ่าเหรอตอน ฮะได้ไปขอเพิ่นไปค่ะ อ๋อมาจากไสเนาะค่ะ มาตะร้อยเอ็ดอ๋อ บ่ไกลบ่ไกลอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน แม่น
มาหาเพิ่น
มามาครั้งแรกบ่ค่ะ ฮ้องกะมาบ่ อ๋อ
มาเบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์
หมอ
ผ่านก็เลย
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
ตกมาดูดูอำเภอเมือง
ติอ๋อเพิ่นอยู่อำเภอเมืองบ่ค่ะ อืม อันนี้เพิ่นมาครั้งแรกเนาะค่ะเพิ่นอยู่อำเภอเมืองเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะไกลบ่ไกลเพิ่นก็มากราบไหว้ปู่ขุนหาญเนาะค่ะงวดนี้ละเพิ่นสิให้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย อืม ขอเพิ่นละแม่นบ่ ขออยู่อ๋อ เพิ่นมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะมากราบมาไหว้มาขอพรกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้เบิ่งแต่ในคลิปในโทรศัพท์ในช่อง YouTube เนาะค่ะว่า ปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่ปู่ก็เข้าดีดีเด้ บ้านเลขที่
มามาเลยสองหมื่น
หก แปดสองเนาะค่ะบ้านเลขที่หกแปดสอง ด้านนี้ก็แปดหนึ่งสองเนาะค่ะ เพิ่นเดินทางมาจากอำเภอเมือง เพิ่นมาขอโชคขอลาภกับศาลขุนหาญ เพิ่นมาเพิ่นมาครั้งแรก
ตัวแดงว่า จะกิน
มาครั้งแรกปู่เพิ่นก็สิให้อยู่ดอก
นี่แหละมันคือ กับจีนจะมี
แต่ว่าเพิ่น
คือกันเหมือน
F C เพิ่นก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆอยู่เดะ มาบ่ขาดสายดอกกับศาลปู่ขุนหาญ
ไปจะไม่ ที่ก็ไปเอาหลาน
ตะคนไฟบ่ได้คัน
หึ
ตะคนไฟบ่
มาแต่โพนทราย อ๋อ พากันไปเฮ็ดธุระอยู่โพนทรายแล้วก็ขี่รถผ่านมา
ขี่รถผ่านเห็นก็เลย
อืม ก็เลยแวะ บ่แน่เดะเพิ่นดลจิตดลใจให้แวะมาหาเพิ่นเพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภก็ได้ มาสุเที่ยก็คนหลายหลายเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นยากงานเพิ่น หมู่ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้มาค่อยมาอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ออกมาแล้วมันหนาวลูกหลาน
โอ้มันหนาวลูกหลานเพิ่นบ่ให้มา
ผมนะคะเนาะ
เออ มันลม อากาศ
มีงาน
อืม
ฌาปนกิจแล้วไหม
อืม
ลงหลังกับเอง
โอ้พอดีมามาช่วงนี้เพิ่นกำลังสิตำบักหุ่งว่ะฝานบักหุ่งตำบักหุ่งกิน อืม เออ
คุณจะอยู่กินไหม
เห็นว่าจั่งซี้บ่ธรรมดาเด้ค่ะท่านผู้ชมเอ้ย แบกเฟียงขึ้นรถหกล้อบักใหญ่พุ่นเด้นี่ เฒ่าสองเฒ่าแหมแบกเฟียงขึ้นรถแหม คักอีหลีเด้เนาะ
บ่เฮ็ดกับผู้ใดบ่มีไผเฮ็ดให้เนาะ
ฮะ บ่มีหม้องเจ็บหม้องปวดว่าจั่งได้แบกเฟียงได้
บ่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 
ป๊าด
เฮ็ดไปสละ
บ่มีโรคบ่มีโรคมีภัยเป็นลาภอันประเสริฐเออ
บ่บ่มีโรคหยังจักยาจักแน่ดอกยาหวานกับยาคือเขาดอก
ติอืม
เกิดมาก็กินผักกินแก้วนี่ล่ะ
อืม อันหลักคือตำแจ่วลวกผัก
เออลวกผักนี่แหละ
อืม ยามเว็นก็ตำบักหุ่ง
น้องเพิ่นก็จะบ่ฮู้ มาอยู่นำปูนี่แหละเนาะ
ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกโตพร้อมเนาะ
เออดีแค่นี้บัดนี้
แม่น เอาข้างๆอันปู่นี่ก็มีปลาขอนบ่แม่นบ่
มีอยู่จ้ะ
เออ มื้อนั้นเห็นอั่น ปลาขอนแม่ดิ้นอยู่ในอั่นนั่นแหมอยู่ข้างแก่คันแท่นานั่นแหม อืม
ลูกเพิ่นเอาไปแล้วล่ะ
ติ ป๊าดมื้อนี้คือลมคักแท้
ล่มอยู่เด้
อืม
ล่มเหยียบมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะล่มล่มนี่
เออ
มันบ่เฮ็ดกับผู้ใดสิเฮ็ดให้ลูกเต้าเขาก็บ่อยู่
อืม ลูกเต้าบ่อยู่ก็
เออจังหน่อยก็ไปโรงเรียน ยามมื้อแลงก็จังสิได้ให้มันมาซอยตามันเข้าใจ
อืม อืม
อันนี้ก็ บ่มีเวียกก็เฮ็ดไปไปซั่นล่ะ
ป๊าดจักปีแล้วอายุ
ได้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วใกล้ได้รับเงินคนแก่ไปนี่
โอ้ย ใกล้เขาเจ็ดสิบเลยไหม
น่ะ เอาสิได้เจ็ดร้อยแล้วต้น
เออไหนว่าแล้ว
โอ้ เอาให้มันฮอดพันเด้อ
รัก สิบ่ฮอดอยู่บ่
เออฮอดแล้วเนาะบ่มีโรค
ยาหยังก็บ่ได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองเขาแล้วเนาะ
เออ เออ
บ่บอกบ่หวานก็บ่มีหยังเขาแหมความดันความดอกก็บ่มีแหม
อืมบ่บอก อืม
มันเลิศประเสริฐศรีแล้วตัวคนเฮาคันได้จังซี่
เนาะ เออบ่มีโรคมีภัยแบกเฟียง แบกเฟียงก้อนบักใหญ่ขึ้นรถหกล้อท่านผู้ชมเอ้ยบ่ธรรมดาเด้นี่บ่รู้ว่าจังไทเฮาเจ้าข่อยสิอยู่ได้คือเพิ่นบ่สิเจ็ดสิบแล้วแบกเฟียงขึ้นรถเสยแหมขนเฟียงแหมท่านผู้ชมพ่อใหญ่โอก็ใส่แต่แรงงานนั่นสว
อืม
ตาโอใส่แรงงานสวเด้นี่
ของยายเฮ็ดเรียบร้อยเลยยาย
เออเออ
ยายเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเฮ็ดอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้มาใส่ป่าซื่อๆนี่
มีงัวควายอยู่บ่ อืม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันนั่นนี่แล้วแล้วของยายแล้ว
อืม ผิดแต่บ่มีราคาเนาะ
เออผิดอย่างเดียวคือว่ามีราคา
เออ คันมีราคาคือสิคัก
ถ้าสิขายก็จักว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เออ
เลี้ยงไปมันก็เฟี้ยงก็มีหญ้าก็มีอยู่หน้าเจ้าของ
เออ พอได้ขี่มันใส่นา
พอได้ขี่
เต้
อืม
อืมแต่มีราคาขึ้นมาจักหน่อยก็ยังไค
อืมมีอยู่นี่เด้เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะให้มีอยู่
อืม ช่วงนี้ก็งัวควายออกลูกได้กิน
กินน่องมันเลย
เออ <laughs>
โอ้ยายไปเอานั่น
ฟานบักฮวงตำบักฮวงแต่พ่อเพิ่นแข็งแรงล่ะท่านผู้ชมเอ้ยยามเว้นเพิ่นตำบักฮวงยามมื้อเช้ากินข้าวกับลวกผักตำแจ่วว่าซั่น
ที่ดินปลา
กินปูกินปลาเพิ่นเพิ่นบ่กินเต้บ่กินหมูกระทอกระทะอันนั้น
กินอะไรมันแค่แถว
เฮ้อมันคาแขวบ่
เดี๋ยวจะได้ที่นี่นะ
เออปลาหมูกระทะบ่กิน อืมต้มเนาะปลาขอนน้ำแก่คันแท้หน้าอืมเอาเอาฝาปิดไว้อย่างดีอย่ามันเต้นออกบ่
นี่เดี๋ยวปลาค่อน แม่นตัว ปิดก็ปิดดีค่ะเด้พ่อใหญ่ออง
โอ้พ่อใหญ่อองบ่จับ เอามันบ่แม่นปลาขอนเด้อนี่มันคือสิตัวใหญ่แท้ปลาขอน
พูดเห็นบ่
ฮะ
ปลาคอนแกนี่ล่ะแกเนี้ยพอเฒ่านี่ล่ะ
เอาน่ะปลาขอนมันคือสิตัวใหญ่แท้
เพิ่นก็ไปปั้นอันนี้ไว้เพิ่นก็เอารอบไปตรงไว้
โอ
มันบ่ทันบก้
ท่านผู้ชมเอ้ยปลาขอนว่าซั่นปลาคอพุ่นน่ะมันบ่แม่นปลาขอนได้พุ่นมันสิไปแล้วพุ่น
เข้าไปแล้ว ใช่เอาเนี่ยนะ
โอ้มันสิไปลงหนองแล้วมันบ่แม่นปลาตัวใหญ่แล้ว
นี่นั่งมันเข้าไปใส่แล้ว
นึกว่าสิจับอยู่แกนี่แกนี่น้ำบกเบิดแล้วบ่นี่
ต้มเทียนแล้วต้มเทียนนึงแล้ว
โอ้โอ้ยมาตอนนั้นนั่นเพิ่นนั่นมีน้ำอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมมาตอนนั้นมากับน้องปามี่แหมค่ะ นี่แหม โอ้ยน้ำบกอีหลีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปกินเบิดแล้วนี่ เออ มองด้านนี้ก็เป็นจอมปลวกโพนปลวกเนาะค่ะท่านผู้ชม จอมปลวกหน้าคล้ายๆพระพุทธรูปเลย ยอดจอมปลวกรูปบ่ แต่ว่า แต่กี้แต่ก่อนเนาะค่ะเนาะอากาศร้อนๆนี่ ปู่ขุนหาญเพิ่นว่ายามเว็นเพิ่นร้อนเพิ่นออกมานั่งสูบยาอยู่นี่ล่ะอยู่ใต้ร่มบานี่แหละอยู่จอมปลวกนี่ เอ้า นี่จอมปลวกก็มีผู้มาขอโชคขอลาภตัวค่ะท่านผู้ชม อืม นี่เนาะค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์ ส่องให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ห้าเจ็ดศูนย์เพิ่นมาขอโชคขอลาภกับจอมปลวกนี่ อืม แต่ว่ามาอยู่กับปู่นี่ บรรยากาศอย่างดีค่ะท่านผู้ชมเอ้ย ยามกลางเว็นก็มากินข้าวกินน้ำอยู่นี่เพิ่นตำบักหุ่งสู่กินเด้ค่ะ ผักโพดแล้วเนาะยามกลางเว็นตำบักหุ่งตำบักหุ่งต้มปลาตำบักหุ่งใส่บักกอก เอาหมู่เพิ่นเมียแล้วบ่บัดที่นี่ โอ้ <laughs> หนุ่มอามเอ้ยมากินข้าวกับตำบักหุ่งนำเพิ่นเด้อนี่เจ้า <laughs> ถ้าอยากแข็งแรงคือเพิ่นมากินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อนี่
บอกบ่ได้บอกน้องอามดอก บอกไปไงน่ะไม่กินข้าว
<laughs> โอ้บอกพ่อใหญ่ทองแลบ่
เออไปต้องแล
โอ้ยพ่อทองแลเอ้ยจะเบิ่งบ่น้อคลิปนี่ เออบ่ต้องมาว่าซั่นยายเพิ่นว่า ยายเพิ่นว่าหนุ่มอามบ่ต้องมา
แม่ก็บ่เคยกินข้าวน้ำเมียจักเที่ยแหม
เอ
ไม่แต่พ่อใหญ่ต้องแลล่ะ
อ เอิ้นแต่พ่อใหญ่ทองแลแม่นบ่
อืม
พ่อใหญ่ทองแลเจ้าจามปิดจามแปดอยู่แท้เลย
มาอย่างไรล่ะเฮ็ดกับข้าวอะไรที่แม่เหรอ
เออ
ทำบ่ฮู้ว่ากินได้ง่ายเหรอ
อืมบ่อยู่เฮียนเพิ่นบ่มีผู้ตำบักหุ่งให้กินต่อ แนวคนโสดเนาะ เพิ่นไปหากินนาแหมไปถ่ายคลิปแล้วไปกินนาแหม เออ แล้วไปกินนาเด้ แต่ว่าเปิ้นเพิ่นบ่ได้เอิ้นหนุ่มอามเด้อเพิ่นเอิ้นแต่พ่อทองแลเด้อหนุ่มอามเพิ่นบ่เอิ้นดอก <laughs> ยายเพิ่นเอิ้นพ่อทองแล อืม พ่อทองแลเพิ่นมายามใดเพิ่นมากินข้าวอยู่นี่นะ อืม ติ อืม ค่ะ ยายแต๋วบ่ได้มาแม่นบ่ยายแต๋ว อืม ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมของดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซี ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้จะมา ขอ เลขไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ที่ ติดต่อเข้ามาเยอะนะคะว่า วันจันทร์พุธศุกร์มาที่ศาลปู่ขุนหาญให้หน่อยนะคะ มาทำคลิปมา ขอ เลขเด็ดให้ หน่อยให้ดูหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้เดินทางมานะคะ
เอา
วันนี้ ก็จะมาจุดเลขธูปนะคะ แล้วก็เขย่าเซียมซีเหมือนเดิมนะคะ
รอบที่แล้วว่าแม่นเข้าต่างประเทศบ่ เนาะ
เขาต่างประเทศ นะคะ
สาธุปู่ขุนหาญเอ้ยวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
วันจันทร์ที่แล้วแต่ว่า ลงช้าไปนะคะเพราะว่า
ปู่สิให้ตัวใดปู่ก็หยิบใส่มือเลยเด้อสาธุ
มาก็ประมาณ ทุ่ม ทุ่มแล้วนะคะ ทุ่มกว่าจะ ถ่ายคลิปเสร็จกว่าจะเดินทางกลับบ้านกว่าจะ ลงคลิปนะคะ ก็สองทุ่มครึ่งมันก็เลยไม่ทันแต่ว่าถ้าขอนี่หูแล้วล่ะค่ะว่าได้ตัวใดเนาะค่ะก่อนสองทุ่ม รู้แล้วแต่ว่าตัดคลิปลงไม่ทันนะคะ วันนี้ก็เลยมา มาตอนกลางวันมาขอคือมามาขอกลางวันเลยนะคะ เพราะว่า จังแบบกันเนาะค่ะการผาด การบ่ทันเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับทางต่างประเทศทางน้อยๆแน่ๆอีหยังของเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะ ค่ะก็เลยมา กลางวันนี่แหละค่ะ ของวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ ก็รู้ๆกันอยู่ มีไปต่างประเทศนะคะ แต่ว่ามาเกิดสิมาขอปูคือเก่าค่ะยาวเซียมซี่ขอเหล็กถูกคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ให้ปูเพิ่นให้คือเก่า สามตัวตรงๆโหลดคือคือวันจันทร์วังหันเนาะค่ะสามโตสองโตเข้าหมดเลยนะคะ ดีบ่ดีเขาทั้งสี่โตเลยค่ะก็คือมีเลขมีเลขตัวเดียวกันเบิดเลยอยู่ในหันเนาะค่ะท่านผู้ชม
เรื่องจุดธูป
ผมจะลงมานี่เจ้าจะกินว่ากันว่ามีผม
ค่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยว
โอ้ยบอกว่ากินเด้อบอกให้
บูเพิ่นหยิบให้แล้วเนาะค่ะสามตัวตรงๆเลยนี่
เอาเราเข้าไปเลยทุกไปเลย เราออกมา
สาธุ
ว่าที่รถใหญ่น่ะเราว่าจอดไปที่มันแรงร้านเลยแค่สิเก็บอีก
บ่บอกเกี่ยวว่าหัน เกี่ยวไปบอกให้
ไปถึงหัวหัวอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ก็หาเกี่ยว
ก็ยังไม่ตัดเลย
บอกเขาก็หนึ่ง
โอ้โหเจ้า โอ้ยที่หรอ ของขอที่หรอ แต่ว่าคนที่รับก็จำว่า
เดี๋ยวล่ะ
บอกเดี๋ยวก็ที่
แต่ว่ามื้อนี้ลมลมแห้งๆค่ะคุณผู้ชม ยามกลางเว้น หมู่ยายเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะค่ะเพราะว่า มันลมลูกหลานว่าเพิ่นหนาว อากาศก็เย็นๆ
ก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว บอกเก้าจุดทูบจุดธูปบอกเก้ากับปู่ขุนหาญก่อนเนาะค่ะท่านใด อยากสิบอกเก้าเพิ่นสิ ขอโชคขอลาภนะเพิ่นกับบอกพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะ สาธุ
สาธุ
โมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานช่องน้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซ้นแล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังรับชมเพิ่นเมืองอยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่สิมาขอเลขเด็ดขอโชคขอลาภนำปู่ มื้อนี้วันพุธเด้อปู่เพิ่นสิไปเที่ยวต่างประเทศเพิ่นก็เลยบอกให้มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนำปู่ก็คือสิมาจุดเลขธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อ ของมื้อนี้วันพุธวันที่เท่าใดก็ สิบเอ็ด
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อปู่ หาเทื่อเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทางใดเลขที่สิได้มื้อนี้นี่ค่ะเพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคก็ให้เพิ่น มันหมานปังๆเฮงๆเด้อปู่เด้อให้เข้าสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆโลดเด้อปู่คือจังวันจันทร์ว่าหั่น เอาแบบนั้นเลยปู่ บ่เลขถูกก็เลขเซียมซีเด้อปู่เด้อ สาธุ
สาธุสาธุเด้อ ปังๆเด้อปู่เอ้ย เข้าสามตัวครึ่งวัดว่างหัน
เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีนะคะท่านผู้ชม
น้องน้ำเขย่าเซียมซีเนาะค่ะเนาะมีหยังอยู่ในนี่บ่
นับมือก่อน ดูเลขก่อนดูครบไม้ไหม ทีนี้เพิ่นกำลังหยากันเรื่องผงชูรสเนาะค่ะ อาจจะมีเสียงเข้าไปในในกล่อง เพราะว่าบ่เป็นหยังเด้อค่ะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดแนวกินกินเว้นเนาะค่ะ
ตำ เพิ่นสิตำบักหุ่ง
เพิ่นสิตำบักหุ่งต้มปลาบัดทีนี้ เหตุเกิดว่าผงชูรสเบิด
ผงนัวยากนำผงนัว
ผงวิเศษเบิดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยยากกันอยู่นี่
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายเห็นบ่
เอฟ ซี สมุทรปราการว่าฝากมาให้ละ
โอ้ถ้าเธอได้ยินแล้วก็ อันเออหน่อยอีหยังก็
ฝากผงชูรส
ฝากฝากผงชูมาให้ก็ได้
เอฟ เอฟ ซี สมุทรปราการบ่ เออฝากผงชูรสมาให้เพิ่นแหน่เด้อคันได้ยินหมู่เจ้าก็เลย
ขาดบ่ได้เด้ค่ะ
ฝากมาให้
หืม เอา
ไม้แรก
ออกมาแล้วนะคะหมายแรก หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าเนาะ หืม เอา คืองวดที่แล้วเลยท่านผู้ชมเอ้ย หืม
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สองนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ
ห้าสี่เอาคือเลขตัวเก่าเนาะ
อืม แต่ว่าเลขธูปมีห้าแล้วเนาะค่ะ
โอ้
เอา
ตกแล้วนะคะ
คือแบบเก่าเลยค่ะ
ไม้สุดท้าย
ไม้แรกไม้ที่สองป้าต๋อยเป็นคนบอกแต่ว่าไม้ที่สามน้องน้ำเป็นคนขาน
ไม้สุดท้ายหมายเลขสามค่ะห้าสี่สาม สามสี่ห้า
หืม ห้าสี่สาม
เลขเรียงกัน
สามสี่ห้า อืมบ่แน่เด้
ห้าสี่สาม ห้าสี่แปดก็ได้ นะคะตามนั้น
สาธุ
เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะ รอดูเลขธูปเลขธูปกำลังใหม่เบิร์ด
ได้สองตัวละ
เลขเซียมซีได้ห้าสี่สามนะคะท่านผู้ชมหรือว่า
ไปใส่
ห้าสี่แปดก็ได้เพราะว่าโรงเรียนมาวินเนาะเพิ่นว่าห้าเอ้ยเพิ่นว่าสามกับแปดพี่น้อง
วางก็เลยวาง
<chuckles>
กันนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของใครนะคะ
ห้าสี่สาม
ใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบนะคะ เพราะว่ากันไว้นะคะ
อืม
เหมือนงวดที่แล้วเขย่าเซียมซีได้สี่หนึ่งห้าแล้วนามก็เลยแปลงให้อีกว่าหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน ก็เลยบอกว่าสี่เจ็ดห้านั่นนะคะ ก็ก็ไปเข้าตัวแปลงสามตัวตรงๆนะคะ
อืม
แต่สองตัวก็เข้านะคะ ของวันจันทร์ที่แล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่า F C เพิ่นได้นำบริวารมาถวายหลายเดะเป็นไก่
แมน
ไก่โจรจักหน่อยก็เต็มนี่เดะบัดทีนี้เก็ม
เต็มเพิ่นก็เก็บออกไปเลี่ยงข้างๆเอาไปไว้ข้างๆเนาะค่ะ
อืม พู้นเนาะค่ะ อ๋อ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำอั่นปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้นำของมาถวาย ได้นำบริวารมาถวายบ่ว่าสิเป็นช้างม้างัวควาย ไก่ตีไก่ ไก่เงินไก่ทองบัด
แต่ว่ามื้อนี้มาวันนี้มื้อนี้มาตอนกลางเว็นเนาะค่ะก็พอดีเพิ่นหมู่ก็เห็นหมู่เพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อนั้นมากลางคืนบ่มีผู้ใดเลยก็เป็นตาย้านอยู่เดะค่ะ
ป๊าด
เป็นแบบว่าขนคิงลุกจั่งใดดอกมื้อนั้น
มันมีอันมีงานศพพ่อใหญ่สงกรานต์เพิ่นก็เลยบ่ได้
อืม
โอ้เพิ่นมีงานขาวดำในบ้านเนาะเพิ่นเลยมื้อนั้นเพิ่นเลยบ่ได้ออกมาเนาะค่ะ
อืมแต่ว่ามามื้อนั้นเนาะ เห็นเงาดำดำย่างผ่านด้านหลังศาล
แม่น
มาบัดทีนี้สองคนก็บ่กล้าเว้า ย้าน ขนลุก น้องน้ำว่าให้ไปเว้าอยู่เรือนซะว่าซั้น
บัดนั้น ก็มีที่ว่าเราได้ยินเสียงฮ้องน่ะแหม
แม่นได้ยินเสียงร้อง
เป็นเสียงเป็นเสียงอั่นเขาขี่รถมาเขาฮ้องเอิ้นกันอิหยังซี้หรือเปล่า
อืม
เนาะค่ะเพราะว่าก็เห็นเห็นรถขี่ไปอยู่
แม่นเพราะว่ายามคืนมันเสียง อั่น
มันลม
รถมันแล่นผ่านมันลมมาทางนี้
มันลมมาทางนี้นะคะ มันมันก็เลยได้ยินพู้นไหมคะอยู่ถนนพู้น
อืม หึ อยู่ถนนดำ
เลขธูปไหม้หมดแล้ว เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันค่ะไปค่ะ
อืม ค่ะไป ค่ะ ไปค่ะ
เลขธูปนะคะท่านผู้ชมได้
แต่ว่ายามยามกลางวันนี่
สองห้าศูนย์นะคะ
ตุ๊กแกมันอยู่ไส ยา แต่ว่ายามคืนออกมาดีดี
เลขธูปสองห้าศูนย์ตามนี้นะคะสองห้าศูนย์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้ก็สิบ่ได้ตามง่ายดอกค่ะ เพราะว่าถาผงชูรส แม่ครัวถาผงชูรส นะคะกับศาลปู่ขุนหาญนะคะท่านผู้ชม
ลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งติล่ะ พวงมาลัยปลิวว่อนเลย ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกัน
ฟังเด้อปู่เด้อ
เลขธูปมาขอจุดกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะว่า เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งว่าตัวใดเนาะค่ะเนาะ เลขธูปที่ได้
มามื้อนั้นเนาะค่ะ
สองห้าศูนย์เนาะค่ะ
มามื้อนั้น มามื้อนั้นบ่กล้าไป
สองห้าศูนย์
ข้างหลังเนาะค่ะ
อืม เลขสองห้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะบ่กล้าย่างไปทางหลังไปส่อง
นี่เนาะค่ะ
ไปส่องข้างหลัง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็หาแนวทางเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ตามศาลตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เลขธูปเนาะค่ะ สองห้าศูนย์ ค่ะ เลขธูปสองห้าศูนย์ เลขเซียมซี่ที่หนองน้ำเขย่ากับห้าสี่สามเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะกสิประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้องวดนี้ ค่ะนี่เนาะค่ะ สาธุเด้อปู่ปังๆเด้อปู่งวดนี้ มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ปู่ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่นโชคโชคหมานหมานให้เพิ่นเฮงๆรวยๆ ให้เพิ่นรับโชคก้นก่อนโต ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ น้องน้ำ Channel เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พร้อมกับทีมงานล่ะค่ะ สุผู้สุคน กับมื้อนี้วันนี้ก็มาขอมาตามให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าวันจันทร์วันพุธวันศุกร์มาให้แน่ว่าซั่นก็ได้มาให้แล้วเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี ร่ำๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ มันหมานปังๆกันสุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะป้าต๋อยน้องน้ำก็สิขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ